สวัสดีครับ มากันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับของเล่นของพวกเรา จะเป็นธอร์เทพเจ้าสายฟ้า มันนุ่มมาแล้ว ตัวซิกเลยนะครับ one two three four โอ้ โอ้โห ไม่โฟกัสด้วยครับ อืม ไปคิงคอง อืม นี่คือเจ้าคิงคอง โอ้ ต่อไป อืม สไปโนซอรัส ตัวนี้ก็ Blaster ว้าว ตัวนี้ก็ King Kong แล้วก็ Rabbit กระต่าย Starfish นี่คิงคองยักษ์อีกหนึ่งตัว โอ้ ตัวนี้ก็ตัวสุดท้ายของเรา โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย